ใครจะติดตามสามารถกดที่ค้นหาได้นะครับ ในช่องค้นหาแล้วพิมพ์คำว่า โต้งออนไลน์นะครับ พิมพ์เข้าไปแล้วกดไปที่วิดีโอ แล้วเจอปุ่มสีแดงให้กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดรูประฆังด้วยนะครับ เพราะว่าจะได้ทราบก่อนใครเลยครับ เรื่องของการอัปเดต ครับเพื่อนๆวันนี้นะครับจะนำเสนอวิธีการเอาไปดัดแปลงทำเป็นกล้องติดรถยนต์นะครับ ซึ่งวิธีการทำยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฮะครับด้านแรกเราก็เปิดเข้ามานะฮะครับเราก็ต้องติดตั้งนะครับแอปนี่ฮะชื่อว่า Autoboy Black Box นะฮะแอปตัวนี้นะฮะแอปตัวนี้อ่าอ่าลองเข้าไปดูวิธีการใช้งานนะครับ ก็ให้มากดที่นี่ฮะบึ้งครับถ้าเราจะใช้เป็นระบบ จี พี เอส นะครับอ่าคือไว้ระบุเรื่องของความเร็วเรานะครับอ่าเรียบร้อยเสร็จปุ๊บนี่ก็มาที่ตรงนี้เลยฮะปึ้งอ่ามาดูครับการติดในรถยนต์นะครับ อุปกรณ์ก็ที่ชาร์จนะครับในรถยนต์นะครับ แล้วก็สายชาร์จนะครับ สายชาร์จที่เป็นสายชาร์จโทรศัพท์มือถือเครื่องที่เราจะนำมานะครับ แล้วก็เสียบเข้าช่องจุดบุหรี่ปกติครับอ่านี่นะฮะเอาสายไปแล้วก็เสียบชาร์จไว้นะครับ ก็เหมือนกล้องธรรมดานะครับ ใครมีสายยาวก็เสียบแล้วก็ซ่อนได้ตามที่ผมสอนวิธีการซ่อนสายนะครับอ่านี่ครับวิดีโอแจ่มมากเลยนะฮะนี่ฮะชัดเจนมากเลยนะครับ ดีกว่ากล้องราคาแพงๆอีกนะครับ ที่ซื้อมาใช้มือถือทำเป็นกล้องได้สบายมากเลยฮะนี่การบันทึกนะครับไอ้ที่นี่ไม่ชัดนี่เพราะว่ากระจกหน้ารถผมนะครับ ไม่ใช่กล้องอ่าทีนี้เรามาดูวิดีโอที่เราบันทึกนะครับ นี่ฮะสามารถกดเนี่ยครับตามที่นี่เพื่อให้เห็นว่าเราวิ่งเป็นเส้นทางยังไงบ้าง แล้วก็มีบอกกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ คือความเร็วของเรานะครับค่อนข้างแม่นยำครับตัวนี้เนี่ยยังไงก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้จบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ